รายการพี่หนุ่ม เคลียร์ลงได้ลงตัวเหมือนการซื้อกระเป๋ายี่ห้อ สั่งไปแล้วเนาะของไม่ให้มาไม่ได้มาให้ลูกค้า ก็แค่คืนเงินก็คือจบแต่ความรู้สึกในเรื่องนี้นะคะเออทนายยังไม่เข้าข้างเลยโอ้โห แถไม่เลิกนะคะขอพูดในมุมคนออนไลน์เช่นกันเนาะในมุมของยายจ๋านะคะไม่ผิดที่คุณจะหาถ้าคุณทำถูกตามสัตตะหรือได้จริงอย่างพูดเนาะและหนึ่งสิ่งนะคะคำพูดของเราในออนไลน์เป็นหลักฐานเราควรพูดเนี่ยจะมักจำตัวเองไม่ได้เพราะเราพูดไปเรื่อยๆหลายเรื่องเคสใหม่เจ้าใหม่มาเรื่อยๆเอาจริงๆถ้าย้อนยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าก็ยังจำเรื่องราวเก่าๆที่พูดไม่ได้ทั้งหมดเพราะแว็บมันก็จะแว็บอ่าโอเคเรื่องนี้เราคุยเราต้องถอยหลังจริงๆนะคะคนที่อยู่บนรายการเนาะ อ่ามันเป็นหลักฐานและคำพูดจนเราบอกว่าเฮ้ยคนนี้ฉันไม่รู้ว่าสองปีที่แล้วฉันลืมนะคะมันเป็นความหมายที่ เราต้องพินิจยายจ๋าย้ำหน้าจอเสมอว่าทุกเรื่องราวของพี่น้องยายจ๋าจะพินิจพิจารณาคำโต้แย้งของทุกคนที่ช่วยยายจ๋านะคะเป็นคำเตือนว่าควรระวังเพราะเราพูดเรื่องราวของพี่น้องถูกไหมเหมือนกันเลยนะคะการที่เรามารับปากใครแล้วบอกไม่รู้อืมจำไม่ได้สองปีที่แล้วนะคะและหนึ่งสิ่งอ่าเอารูปโปรไฟล์มาหลอกลวงนะคะ ในการที่คุณ จะต้อง เข้าไปหาในเว็บไซต์เช่นกันไม่ได้คนที่รู้จักหรือติดต่อโดยตรงหรือว่ามีแฟนฝรั่งโอมีเพื่อนในทีมหรือว่าในประเทศเขาอาจจะสร้างเว็บไซต์ของเขาขึ้นมาโดยเฉพาะอันนี้มุมมองยังเชื่อถือได้เพราะเขาเห็นว่าเออมุมมองนี้เป็นเจ้านี้เป็นเจ้าของเว็บไซต์นะแล้วฝ่ายสามีก็ช่วยเนาะอันนี้คือความคิดของยายจ๋านะฮะอืมแล้วเป็นคนที่คุกคีกับสามีนู่นนี่นั่นมันก็จะเป็นอีกแบบนึงถามว่าฝรั่งที่นี่ทำไหมก็มีนะคะที่ยายจ๋ารู้จักแต่อันเนี้ยในมุมมองว่าโอเคถ้าได้ไม่ได้ก็อย่างที่พี่ๆหลายๆคนพูดไม่เข้าข้างใครนะว่าเออคนนี้เราคุยแล้วเออมันอาจจะไม่แมทกับเราเราก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยไม่ผิดถ้าได้คุยแต่ไอ้ประเภทที่ไม่ได้คุยนี่สินะคะไอ้ประเภทที่ไม่ได้คุยนี่สิเนาะเพราะว่าอ่าอย่าลืมว่าโอเคเราจ้างคุณทำงานเพื่อเอาความรู้นี่ก็ไม่ผิดแต่ความรู้ของคุณมันสูงจนเกินไปเพราะคำพูดของคุณการันตีสูง นะคะในเป้าหมายห้าหมื่น อ่าสามหมื่นห้าหมื่นนะคะหนึ่งแสนและโปรไฟล์ที่ส่งกลับมามันเป็นคำยืนยันเพื่อให้ อ่าลูกค้ามั่นใจเฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแถแล้วนะชัดชัดเจนเจนพร้อมรูปพร้อมสแกนจนตาแตกอันเนี้ยใช่เลยลุยเลยนะคะแต่ไม่ได้คุยเนี่ยเออจะให้บอกว่าไงอ่ะเนาะก็ ก็ถือว่าขอบคุณถือว่านะคะแน่มากที่ข้ามาพูดมาคุยกล้ามาเปิดเผยตัวจริงอย่างที่ความรู้สึกและความคิดของตัวเองถึงแม้นะคะเครดิตนี้จะโดนเนาะคนเชื่อก็คือเชื่อไปนะคะไม่ว่ากันเนาะไอ้คนที่เขาเสียความรู้สึกแล้วก็คืนเงินให้กับเขาเหมือนกับคุณชัยเอ่อเหมือนกับเนาะพี่หนุ่มพูดนะคะพี่หนุ่มก็บอกแล้วว่าการซื้อกระเป๋ายี่ห้อ ถึงแม้คุณจะทำงานหรือสั่งไปแล้วก็ตามในเมื่อเขาไม่ได้ของคุณก็ต้องคืนราคาเต็มให้กับเขาก็คือจบนี่คือการเคลียร์ในสิ่งที่ดีแต่โปรไฟล์ของคุณจะทำงานต่อไปได้ไหมเกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมอ่าเห็นได้ชัดอย่างน้อยก็ได้เปิดตาให้กับทุกคนว่าอ่านี่นะคะรูปมาจากไหนไม่รู้ด้วยซ้ำเพราะก็เข้าไปเอามาในนั้นเช่นกันนะคะนี่คือหัวใจและเก็ตได้เลยว่าหาผัวนะเห็นไหมเขายืนยันแล้วเขาก็เข้าไปในแอปนั้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ทำเองพี่น้องเอ้ยหาผัวหาเองนะแน่จริงลุยไป สถานที่มันเลยนะรับกรรมจับเอาเลยตามที่เขาต้องการพี่น้องจ๋าสู้ๆเด้อขอบคุณรายการนี้นะคะที่เปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้างเนาะให้ได้เห็นชัดเจนว่านี่ผิดคือผิด นะคะเนาะถ้าคุณยอมรับผิดทุกคนก็พร้อมให้อภัยแต่ เครดิตของคุณจะเสียไปอันนั้นมันก็เรื่องของเจ้าเด้อ เอ๋ยเอ๋ยนะ